สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามชมนะครับทางเพจเป็นตาฮักในเครือ MGR ออนไลน์และช่อง News One นะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ไหนน้องเพชร
ตอนนี้เราอยู่กันที่ ตึกพระเจ้าตากสิน
จังหวัดจันทบุรี
ใช่ค่ะพลอยแดงค่ะ
ตึกพลอยแดงตึกพลอยแดงเนี่ยนะครับเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวหรือว่าใครไปใครมาก็ต้องแวะมากราบไหว้มาแวะมาเยี่ยมชมที่นี่เพราะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์เราอยากจะพาแฟนเพจไปเยี่ยมชมสถานที่อย่างนี้นะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ วันนี้นะครับมีพิธีกรตัวน้อยนะครับมาร่วมเป็นพิธีกรด้วยวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ว่าน้องดวงเพชรเนี่ยเคยไปออกรายการที่เพจเป็นตาฮักด้วยนะครับแล้วก็ไปรายการไทยรัฐร้องได้ให้1 ล้าน แต่น้องเพชรนี่ไม่โลภมากครับท่านผู้ชมได้มาแค่เอาแค่แสนเดียวใช่ไหมลูกนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เนี่ยดีมากนะครับ ไม่โลภมากนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาปะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปชมในนี้เลยดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องกราบไหว้ก่อนนะเพื่อเป็นการเคารพที่นี่เนาะ
บรมราชานุสาวรีย์องค์ต้นเหตุให้ได้พระนามมหาราชนะคะ ก็ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่สวนศรีเมืองทุ่งนาเชยนะคะ พระองค์นี้ทรงม้าชี้ดาบไปข้างหน้า มีทหารเอกสี่ท่านค่ะ สร้างโดยชาวจันทบุรีค่ะ ช่วยกันหาทุนสร้าง ช่างกรมศิลปากรค่ะ เริ่มโครงการตั้งแต่ปีพ.ศ. 2516 ค่ะ แล้วเสร็จปีพ.ศ. 2524 ค่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์แรกในประเทศไทยนะคะ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2488 ค่ะ โดยกรม นาวิกโยธินและ นาวาเอกสวัสดิ์ จันทนี ผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรือ เกล็ดแก้วอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ ได้ร่วมกันออกเงินทุนสร้างโดยช่างการกรมศิลปากรลักษณะยืนพระหัตถ์ขวางทรงดาบไปชี้ข้างหน้าที่ข้าศึก หันพระพักตร์และพระหัตถ์ซ้ายสั่งไพร่พลให้เร่งรุดหน้าเข้าหาข้าศึกค่ะ
ตอนนี้ก็มี
คนมากราบไหว้
เชิญครับผมขอบคุณครับนะ น้องไปสักการะก่อนน้องดวงเพชรกับน้าทินนะครับไปสักการะก่อน นะครับก็ ถือโอกาสนี้นะครับก็จะสักการะเผื่อแฟนเพจ ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ มาเยือนนะครับมาเยี่ยมที่ จังหวัดจันทบุรีนะครับนี่ก็
ตรงนี้จะเป็นพลอยแด
อันนี้จะเป็นพลอยแดง
ง วิบวับวิบวับค่ะ
ทั้งหมดทั้งองค์เลยฮะทั้งองค์ท่านเลยครับ ทำจากพลอยแดงจริงๆแท้ๆจากเมืองจันทบุรี ครับ ไม่ว่าจะเป็นพานพุ่มก็เป็นพลอยแดงหมดเลยทั้งองค์ รู้สึกน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ1 ตันเศษนะ1 ตันเศษ ครับ สวยงามมาก มีหนึ่งเดียวในโลกเลยแหละ ที่จังหวัดจันทบุรีนี่แหละ
เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับกับแฟนเพจทุกท่านนะครับก็เดี๋ยวจะทางผมนะครับก็จะแอดมินของเพจเป็นตาฮักก็เดี๋ยวจะสักการะนะครับเผื่อทุกท่านด้วยนะครับเพื่อให้เป็นสิริมงคลในการมาครั้งนี้นะครับ
ที่เป็นรูปพลอยแดง